บุตรชายพันตำรวจโททักษิณชินวัตรได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ประณามม็อบประชาธิปัตย์นะคะในกรณีที่รับเงินบริจาคจำนวนมหาศาลแต่กลับไม่ยอมจ่ายค่าแรงการ์ดแม้จะถูกยิงสาหัสก็ไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างเต็มที่ นายพานทองแท้ชินวัตรบุตรชายพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวโดยใช้หัวข้อว่ากปปส.ควรปฏิรูปตัวเองก่อนที่จะปฏิรูปประเทศไทยให้ปราศจากคอร์รัปชัน โดยเนื้อหาในโพสต์นั้นเป็นการระบุถึงคำตัดพ้อของผู้ที่เคยเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจว่านายสุเทพเทือกสุบรรณและอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ลาออกมานำม็อบเป็นการทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติอย่างไม่มีเจตนารมณ์อื่นทางการเมืองแอบแฝง โดยมวลชนกลุ่มนี้ล้วนแต่เป็นผู้ที่เคยอุทิศตัวเป็นการ์ดม็อบประชาธิปัตย์เสี่ยงต่อชีวิตและเลือดเนื้อเพื่อให้กลุ่มแกนนำสุขสบายโดยไม่หวังผลตอบแทน นายพานทองแท้ให้รายละเอียดว่าหากต่างฝ่ายต่างขัดสนเงินทองเป็นการทุ่มเททำประโยชน์เพื่อประเทศชาติโดยไม่มีรายได้อะไรเลยก็พอเข้าใจได้ แต่การชุมนุมหลายร้อยวันที่ผ่านมากิจกรรมบนเวทีเต็มไปด้วยการบริจาคและรีดไถเงินจากผู้ที่หลงเชื่อว่านายสุเทพทำความดี แต่เงินที่ได้กลับหายไปอย่างไม่มีการชี้แจง ขณะที่กาดม็อบถูกยิงอาการสาหัสกลับได้รับเงินช่วยเหลือเพียง สองหมื่น บาททั้งที่ค่าใช้จ่ายจริงนั้นสูงถึงกว่า หนึ่งแสน บาท จนกระทั่งเพื่อนๆกาดต้องออกเรี่ยไรกันเองเพื่อนำมาจ่ายค่ารักษาจนมีการออกมาแฉผ่านโซเชียลมีเดีย ทั้งนี้นายพานทองแท้ได้ตั้งข้อสังเกตว่าหากประเมินยอดเงินที่ได้รับบริจาคต่อวันมีถึงวันละกว่า สิบ ล้านบาท โดยหากนำมาคูณกับจำนวนวันที่มีการชุมนุมก็จะเป็นเงินรวมขณะนี้ถึงกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท แต่เมื่อมองความเป็นอยู่ของกาดที่ต้องทำงานกันอย่างเสียสละ กลับมีความเป็นอยู่ที่แร้นแค้นตรงกันข้ามกับแกนนำที่ผลัดกันขึ้นปราศัยบนเวทีคนละ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแต่ได้รับเงินบริจาคแบบเป็นกอบเป็นกำและมีการมอบเงินให้สภาทนายความ ยี่สิบ ล้านบาทโดยไม่ต้องเสี่ยงภัย นายพานทองแท้ยังตั้งข้อสังเกตอีกว่าการที่แกนนำปราศัยบนเวทีระบุว่าการชุมนุมเป็นไปโดยสงบอหิงสาปราศจากอาวุธแต่กลับมีหลักฐานที่เป็นภาพถ่ายของกาดพร้อมอาวุธสงครามนานาชนิดทำให้มองว่าชีวิตผู้คนที่ต้องมาสังเวยให้กับการชุมนุมไปหลายสิบศพนั้นแกนนำอาจรู้เห็นด้วยหรือไม่ โดยหากมองกลับไปในช่วงที่นายสุเทพเป็นรัฐบาลมีการใช้ความรุนแรงปราบม็อบจนมีคนตายไปนับร้อยศพซึ่งนายสุเทพอ้างว่าเป็นการกระทำของมือที่สามและชายชุดดำ แต่หลังจากนายสุเทพมาเป็นผู้นำม็อบเองจนมีคนตายไปร่วมยี่สิบศพนายสุเทพก็ยังอ้างว่าเป็นการกระทำของมือที่สามชายชุดดำเช่นเดิม โดยล่าสุดมือปืนป๊อปคอร์นที่ถูกเจ้าหน้าที่จับได้ก็หลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ทั้งนี้หากสืบสวนขยายผลอาจพบว่านายสุเทพชายชุดดำมือปืนป๊อปคอร์นและเหตุระเบิดยิงอาวุธสงครามจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตอาจมีความเชื่อมโยงถึงกันหรือไม่ นายพานทองแท้ได้ทิ้งท้ายโพสต์ด้วยคำพูดของผู้ที่เคยทุ่มเททำงานให้กับนายสุเทพว่าอย่าหลอกประชาชนให้ต้องมาตายแทนนักการเมืองขี้โกงแบบกปปส.อีกเลยเพราะจะทำให้ประเทศชาติประชาชนเสียหายแต่ผู้ได้ประโยชน์ก็คือนักการเมือง